และก็มีชนชั้นสูงชนชั้นต่ำ ยิ่งทำเท่าไหร่การเมืองไทยยิ่งเป็นเละลงไปเละลงไปเพราะไปก๊อปปี้ฝรั่งทั้งสหรัฐอเมริกาอังกฤษมาเป็นประเทศไทยไปเอาของเยอรมันมาด้วย นะครับ จากนี้ไป ถ้าเกิดการปฏิรูปหรือการ reform เกิดขึ้น ทั้งความมั่นคง ทั้งเรื่องของการเมือง ถ้าเกิดการ reform หรือการปฏิรูปเกิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ ประเทศไทย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี นะครับซึ่งตอนนี้เราคงเห็นมาตลอดว่าเศรษฐาเขาเดินสายควบคู่กับอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งก็ประกบเศรษฐาอยู่ตลอดเวลานะครับและเศรษฐาก็ไปเจอทักษิณออแอออแอกันมาตลอดแล้วเขาก็พูดอยู่ตลอดว่านายกสองคน
เปิดหน้าด้วยเปิดหน้าด้วย เปิดหน้าไม่ต้องออกมา อย่าบังกันนะครับอย่าบังกันแบ่งกันแบ่งกันอย่าบัง โอเคเปิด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  โอเคเปิดไว้นะครับเปิดไว้ โอเคพอได้ภาพแล้วถอยเลยนะ โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง รู้เรื่องได้ภาพแล้วถอยไปตั้งใหม่ไปตั้งใหม่ โอเคโอเคพอได้ภาพแล้วถอยเลยรู้เรื่องรู้เรื่อง ไปตั้งใหม่ไปตั้งใหม่ โอเคโอเคไปตั้งใหม่เลยถอยถอย
บรรยากาศ
ขอบคุณครับ
น้ำผึ้ง
ดูนี่เก็บหนังสือเรียนรู้หนังสือ
ครับเห็นแล้วครับ อันนี้นะ อันนี้อะไร เอาครับ
เดี๋ยวปีใหม่มาครับ ปีใหม่คนจะน้อยหน่อย
เดี๋ยวปีใหม่มา ที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าวว่าจะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มต้น นะครับว่าให้เศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนสักปี2ปีนะครับจากนั้นก็จะให้อุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคืออุ๊งอิ๊งจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไง นะครับและอุ๊งอิ๊งจะมาด้วยวิธีไหน ที่จะสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ เชิงงานสังเคราะห์ผมถูกตั้งคำถามแบบนี้นะฮะผมเรียนหุ้นส่วนว่าจริงๆแล้วเขามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไม่ยากนะ วิธีการทำยังไงทราบไหมฮะ ถ้าในสถานการณ์ปัจจุบัน เขาจะทำได้สองทาง คือ1ยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้ง นะครับถึงแม้ว่าก้าวไกลโอ้ยชนะกลับมาจะเป็นชื่อพรรคใหม่ก็แล้วแต่ ผมเรียนเสมอนะ ส้มแดงพรรคการเมืองเดียวกันเจ้าของพรรคคนเดียวกัน นะฮะใครไม่เข้าใจก็ไปอ่านทฤษฎีเรียกว่าทฤษฎี Red Guard ในยุคเหมาเจ๋อตุง และไปดูทฤษฎี Red Guard ในยุคของเลนินในโซเวียตรัสเซียเหมือนกันอย่างแก่เลย นะครับ ซึ่งหลักนี้เป็นการหลักการใช้วัยรุ่นหลอกเด็ก เด็กเนี่ย มีกำลังแต่ไม่มีปัญญาผู้ใหญ่ มีปัญญาแต่ขาดซึ่งกำลัง นะครับมันก็สลับกันนะครับตอนนี้อุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไงถ้าในสถานการณ์ปัจจุบันถ้าไม่มีการยุบสภาไม่ยากเลยครับ นะ ที่เขารอเขารออะไร รอ สมาชิกวุฒิสภาเนี่ย หรือสวเนี่ย มันหมดอายุ พอสวหมดอายุก็จะมีการเลือกกันเองสว200คน นะครับกลับเข้ามาสว200คนพรรคการเมืองนักการเมืองต่างๆทั้งส้มทั้งแดงทั้งสารพัดสี ก็แห่กันซื้อ ทราบว่าหัวละ50ล้านประเมินกันว่าซื้อคราวนี้ เสียกันประมาณ 3-40 ล้านไอ้ขอไปฮะ3-4-40 พันล้านนะ 3,000 ล้านถึง 4,000 ล้านบาทเป็นอย่างต่ำ หัวละ50จังหวัดละ50เข้ามาเป็นสวให้ได้ นะครับ นั่นคือส่วนหนึ่ง แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือเมื่อสวหมดอายุสวชุดใหม่รักษาการเมื่อหมดอายุเสร็จตั้งแต่วันที่11พฤษภาคมพุทธศักราช2567สวชุดใหม่ไม่มีอำนาจโหวตนายกรัฐมนตรีนะ วิธีการของเขาง่ายมากเลย ส้มแดงรวมกันอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกเลย เพราะพิธาก็เรียบร้อยแล้วนี่ คนที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็อุ๊งอิ๊งถ้ามีการยุบพรรคอุ๊งอิ๊งไม่โดนยุบด้วยนี่ เห็นไหมฮะอุ๊งอิ๊งเป็นทีหลังไงไม่ได้เป็นก่อนไง เป็นทีหลังที่มีการเรื่องของการยุบพรรคไงถ้ายุบถึงแม้จะยุบเพื่อไทยอุ๊งอิ๊งก็ยังไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง เห็นไหมฮะนี่คือกลยุทธ์ทางการเมืองของเขา นั่นหมายความว่า มีโอกาสเป็นไปได้ไหมส้มแดงจะมารวมกันผมบอกมาโดยตลอดว่าเขาจะรวมกัน เพราะเจ้าของเป็นคนเดียวกัน ทักษิณออกมาโอ้โหฟาดงวงฟาดงางแสดงอิทธิฤทธิ์เต็มรูปแบบ ใคร ที่สนับสนุนทักษิณข้าราชการตำรวจ นะครับนักการเมืองคนไหนที่อยู่เบื้องหลังทักษิณสนับสนุนทักษิณ ประชาชนคนไทยได้เห็นหมดเลย เฉพาะคนไทยงงอะไรนะ ไม่ติดคุกนะไปอยู่โรงพยาบาลนะ สื่อนอกยังงงเลย นะรอยเตอร์ยังรายงานว่าทักษิณทำตัวเยี่ยงวีรบุรุษ เยี่ยงรัฐบุรุษ ด้วยซ้ำไป นะ ไปกาดหลวง หรือตลาดโบรถที่เชียงใหม่โอ้โหปิดถนนใหญ่โต บิ๊กโจ๊กมาเองเนี่ยนะกาดหลวงโอ้โหสั่งโอ้ยเยอะแยะใหญ่โตมโหฬารมโหระทึก นะครับ นั่นคงสะท้อนให้เห็นว่าเขามีอิทธิพล นะครับก็มีโอกาสที่ลูกเขาจะมาเป็น นายกรัฐมนตรีง่ายๆนะครับส้มแดงก็จับตา กันแล้วลุงตู่เป็นยังไงคราวที่แล้วหรือใครก็ตามที่เป็นคนไปดีลไปวางข้อตกลง จนส่งผลทำให้พลเอกประยุทธ์เนี่ย สั่งให้สวทั้งหมดของตัวเองเนี่ยไปยกอำนาจให้เศรษฐาทวีสินและไปยกอำนาจให้ทักษิณ แลกกับการพาตัวกลับมาอย่างประเทศไทยโดยไม่ต้องติดคุก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ทุกวันนี้มันเกิดขึ้นจากการตัดสินใจที่ผิดพลาด นะครับของพลเอกประยุทธ์เอง ที่ไปยกอำนาจให้เขาสั่งการทันทีกับเพื่อนสนิทให้ไปดำเนินการก็มันก็ได้แค่นี้ ถามว่าประเทศไทยจะไปถึงจุดนั้นไหม ในมุมมองของเขาเขาก็พาไปได้ แต่ในส่วนของประเทศไทยหรือยุทธศาสตร์ของชาติมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง นะผมเรียนให้ทราบว่าเขาคิดอย่างไร นะเราผู้ชมก็ชมไป ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่กลยุทธ์ทางการเมืองมันปรับปรุงได้ นะครับแต่โอกาสที่จะเกิดขึ้นมีความเป็นไปได้ไหมที่อุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นไปได้ นะครับเป็นไปได้ด้วยวิธีนี้นะ ส่วนทางอื่นล่ะจะเป็นยังไงถ้าเกิดทางการเปลี่ยนแปลงมีอยู่3ทางคือ1รัฐประหาร เปลี่ยนนายก2เกิดจากยุบสภา3ลาออกเปลี่ยนนายกใหม่ก็มีอยู่3ทางไม่มีทางไหนมันวนอยู่แค่นี้ประเทศไทยเพราะหลักเกณฑ์หลักการอยู่แค่นี้ มันก็แค่การเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็เปลี่ยนรัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารซึ่งเราวนแบบนี้มาตลอด92ปี เราวนแบบนี้เพราะอะไรก็ราษฎรวางหลักเกณฑ์กติกาไว้เป็นโลกของฝรั่งไว้ ฝรั่งส่วนหนึ่งสหรัฐอเมริกาส่วนหนึ่งอังกฤษส่วนหนึ่ง มารวมมาเป็นประเทศไทยประเทศไทยก็แก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกวนอยู่ที่เดิมเนี่ยว่าหลังผมมาเล่าให้ฟังนะวนอยู่ที่เดิมอ่ะ ยิ่งแก้ยิ่งเกิดความขัดแย้งแบ่งเป็น เสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อส้ม เสื้อฟ้าสังเกตนะฮะ ยิ่งแก้ก็ยิ่งส่งผลทำให้มีคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่า มากขึ้นและก็มีชนชั้นสูงชนชั้นต่ำ ยิ่งทำเท่าไหร่การเมืองไทยยิ่งเป็นเละลงไปเละลงไปเพราะไปก๊อปปี้ฝรั่งทั้งสหรัฐอเมริกาอังกฤษมาเป็นประเทศไทยไปเอาของเยอรมันมาด้วย นะครับ จากนี้ไป ถ้าเกิดการปฏิรูปหรือการ reform เกิดขึ้น ทั้งความมั่นคง ทั้งเรื่องของการเมือง ถ้าเกิดการ reform หรือการปฏิรูปเกิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างา ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ